สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกันกับช่องครัวแม่หงษ์อีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่หงจะพาพี่น้องมาเฮ็ดปิ้งปลาเข็งทาเกลือ ปิ้งปลาเข็งใหญ่ทาเกลือ ไว้กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง ไผมักเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปจากช่องครัวแม่หงษ์จ้า เว้าแล้วก็ตามแม่หงษ์ไปเข้าครัวกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็จะก่อไฟให้ถ่านมันแดงไว้รอเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็เตรียมตะแกรงไว้นำเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะย่างเตาถ่าน ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ปลาหมอปลาเข็งสดๆ มาแล้วเนาะ แม่หงก็แนะนำให้เอาสดๆ ดิ้นแนวๆ เลยเด้อพี่น้อง แล้วแม่หงก็มาเฮ็ดให้มันตายก่อน เฮ็ดด้วยวิธีใดก็ได้เนาะ ให้ปลาเข็งมันตายเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็จะนำเกลือมาทาให้ทั่วโตปลาเข็งเด้อพี่น้อง แม่หงก็สิใส่เกลือหลายๆ ทาโอบให้ทั่วโตปลาเลยเนาะพี่น้อง โอบให้ทั่วทั้งหางทั้งโตเลยเด้อพี่น้อง แม่หงก็จะทาให้หมดซุโตทั้งสองโตเลยเนาะ พอเฮาทาเกลือจนทั่วโตปลาเข็งหมดทั้งสองโตแล้ว ต่อไปเฮาก็จะนำไปย่างเตาถ่านเลยเด้อพี่น้อง แม่หงก็จะย่างเตาถ่านไฟอ่อนๆ อย่าเฮ็ดไฟแฮงเด้อพี่น้อง มันจะไหม้ก่อนสุกเนาะ เฮาจะย่างไฟด้วยเตาถ่าน ย่างใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ค่อยมาเบิ่ง ค่อยมาพลิกกลับเนาะ ปลาเข็งสดๆ เนาะพี่น้อง ย่างไฟ มันก็จะโตงอโตแข็งขึ้นมาแบบนี้ เฮาก็จะกดๆ ลงเนาะ ให้มันตัวเหยียดตรงเนาะ แม่หงก็จะย่างปลาเข็งถิ่มไว้จนกว่ามันจะสุกดีเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาย่างไปสักพักแล้วเนาะ ปลาเข็งของเฮามันก็มีความไหม้แบบนี้เนาะพี่น้อง มันจะไหม้เกลือ ไหม้ครีบ ไหม้เกล็ดปลาแบบนี้เนาะ ถ้ามันเริ่มไหม้แบบนี้ แสดงว่าปลาของเฮานี่เริ่มสุกดีแล้วเนาะ ปลาเข็งเผาเกลือของเฮาก็เริ่มสุกดีแล้ว ต่อไปเฮาก็จะไปตำบักหุ่งใส่มะกอกไว้กินกับปลาย่างของเฮาเลยจ้า แม่หงก็ได้ตำพริกแห้งใส่ความเผ็ดตามชอบเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ปาดมะเขือเทศ มะเขือเล่นใส่ลงไป เฮาก็จะใส่ประมาณสองลูกเนาะ ปาดบักนาวใส่ลงไป ต่อไปเฮาก็จะปาดบักกอกสุกใส่ลงไปเลย เฮาก็จะใส่แต่เปลือกกับเนื้อมันเนาะ เม็ดเฮาจะบ่ใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยน้ำปลาร้าใส่ส้มตำ ใส่หนึ่งทัพพีก่อน น้ำปลาประมาณครึ่งทัพพีก่อนเนาะพี่น้อง ตามด้วยผงนัวใส่ตามชอบเด้อพี่น้อง ไผมักน้ำตาลก็สามารถเหยาะใส่ได้เด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ใส่สากยั่วๆ เครื่องปรุงให้เข้ากันดี เสร็จแล้วเฮาก็หยุมบักหุ่งที่เฮาฝานเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยจ้า มื้อนี้แม่หงสิตำใส่ปูนาดองพร้อมเด้อพี่น้อง ปูนาดองแม่หงเฮ็ดเอง สำหรับวิธีเฮ็ดปูนาดองแม่หงจะมาลงคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง รอชมเด้อจ้า หลังจากที่เฮาใส่ปูนาดอง เฮาก็จะตำยั่วๆ ให้เครื่องปรุงเข้ากันเนาะ แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติ ปรุงรสตามชอบได้เลยเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็จะนำมาเทใส่ถาดเลยจ้า ตำบักหุ่งเฮาก็เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะมากินกันเลยจ้า วิธีกินเฮาก็จะดึงเกล็ดดึงครีบออกแบบนี้เนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็จะลอกเอาหนัง ลอกเอาเกล็ดเอาหนังมันออกแบบนี้เลยพี่น้อง ก็จะเห็นแต่เนื้อของปลา เนื้อหวานๆ เลยพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ มื้อนี้แม่หงมีผักพายพร้อมเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหลายพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอลาไปก่อน ขอโตไปกินข้าวกับปลาเข็งเผาเกลือกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ก่อนเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า